Ep522_ควรใช้สติแบบใดให้เหมาะกับทางของเรา สี่D สติหดกดข่ม ผู้เอา คือทางฤาษี หมอผี เทพ พรหม จิตต่างดาวพลังจิต ห้าD สติกลาง ผู้นิ่ง ซือๆเฉยๆ สงบที่เกิดขึ้นเอง คืออรหันต์ ผู้พ้นมายาทั้งสามโลก I am God หกD คือ สติบวกแผ่ขยาย ผู้ให้ คือโพธิสัตว์ผู้ช่วยทั้งสามโลก I am Light สำคัญเรากำลังเดินทางสายไหน ให้มุ่งไปที่สตินั้นๆ จึงจะตรงต่อเป้าหมายปณิธานตน พลังงานทั้งจักรวาลมีเพียงสาม คือบวกลบกลาง สุขทุกข์เฉยๆ หดแผ่ขยายนิ่งๆ ชอบไม่ชอบงั้นๆ สติก็มีหลักๆสามเช่นกัน แต่จะแยกย่อยอีกเป็นร้อยพันสาย ก็แล้วแต่จริตของผู้เลือกที่จะปรับใช้กัน หนึ่ง สติจิตหดเข้มข้น สี่D กสิณเพ่งอารมณ์ คือเน้นเอา เอารู้ เอาเห็น เอาเป็น เอา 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 และเอา เมื่อเรียนรู้เอาจนเต็มอิ่ม ก็จะเข้าใจการให้ที่สมบูรณ์ แน่นอน หลายคนเข้าสู่สายจิตวิญญาณ เพื่ออยากมีหูทิพตาทิพย์ มีอภินิหาร ให้รู้สึกว่าตนพิเศษวิเศษเหนือใคร เพื่อกลบปมที่พร่องในใจ เมื่อทางโลกคนไม่เห็นค่า ก็เปลี่ยนมาทางธรรมจิตวิญญาณ ให้คนนับหน้าถือตา และนี่คือข้อสอบที่ยากมาก เขาต้องผ่านการวางฤทธิ์ ความนับหน้าถือตานั้นให้ได้ก่อน จึงยกระดับจิตต่อไปได้ วางฤทธิ์ในที่นี้ คือไม่ต้องทิ้งฤทธิ์ เพียงไม่เอาฤทธิ์นั้นไปข่มใคร หรือรู้สึกตนพิเศษวิเศษเหนือกว่าผู้อื่น วางให้รู้สึกเป็นคนธรรมดาอีกครั้ง ซึ่งยากมาก เพราะตัวปลอมแห่งอัตตาเขาเต็มกำลัง ดังคำพุทธองค์ทรงกล่าวว่า เมื่อคนธรรมดาเรียนรู้ ฝึกฝนเขาจะกลายเป็นบัณฑิต และเมื่อบัณฑิตบรรลุแล้ว เขาจะเป็นคนธรรมดาที่แจ้งสุญญตา อรหันต์มีทั้งมีฤทธิ์และไม่มีฤทธิ์ พุทธองค์ทรงรู้ว่า การผ่านการมีฤทธิ์ที่มีคนสรรเสริญเยินยอมันผ่านยาก จึงห้ามไม่ให้แสดงฤทธิ์ ไม่งั้นคนจะเกิดการเหลื่อมล้ำ และวนข้ามภพชาติมากไป ไม่บรรลุสักที กำหนดกดข่มจับจ้อง จึงเป็นพลังที่เข้มข้นลงตบะ มีฤทธิ์ มีพลังจิต แนวทางเอาไปเล่นเสกสาปส่ง ดลบันดาลให้ตามประสงค์ ฤาษีโยคี หมอผี เทพ พรหม และโพธิสัตว์ สติเข้มข้นเชิงลบนี้ จะนำไปเล่นทางคนบาป เบียดเบียนหาผลประโยชน์ ทางหมอผีไฮเทค คือหลอกให้กลัวแล้วเสียตังค์นั่นล่ะ เช่น ถ้ามีผีเกาะหลังอยู่นะ ต้องทำโน้นเสียตังค์จึงจะสบายใจ ใครมีฤทธิ์มาก พลังจิตมากกว่าก็ข่มผู้อื่น ให้เป็นทาสคอยสั่งการ ไม่ว่าข่มทางโลก ทางธรรมทางเศรษฐกิจ เบื้องหน้าและเบื้องหลัง ในทางจิตวิญญาณเบื้องลึก มิติ สี่ดี ทุกสรรพสิ่งอารมณ์จะมีพลัง แห่งเทพเจ้าคอยกำกับอยู่ เช่นเทพเจ้าแห่งเงินตรา จะควบคุมคอยข่มเราอยู่ เขาเป็นครูออกข้อสอบ หากเราสอบตก คือเราโดนข่มให้เป็นทาส คอยวิ่งวุ่นหาเงินจนเหนื่อย จนตายข้ามภพชาติไปเลย หากเราเข้าใจสอบผ่าน เหนือเงินจะสุขสนุกกับการเข้าใจและการใช้เงินเป็น สติเข้มข้นเชิงบวก คือบารมีสามสิบทัศแห่งจิตโพธิสัตว์ ศีลสมาธิปัญญา บุญทานบารมี ขันติจริยา ศรัทธาอดทน เพียรสัจจะบารมีเป็นต้น มันเหนื่อยหนักและเสียสละ ต้องตั้งใจจริง จึงจะได้มา เพื่อเอาไว้ย่นย่อเปลี่ยนภพชาติ เปลี่ยนชะตาโซแพลนเก่า สำคัญที่สุด เพื่อยกระดับเปลี่ยนจิตวิญญาณดวงใหม่ มันต้องมีกำลัง เพื่อที่จะเปลี่ยนมุมมองทางโลก ทางจิต เปลี่ยนมุมมองชีวิต และเปลี่ยนชะตาให้กับตนเองและผู้อื่น การเปลี่ยนภพชาติ จึงต้องใช้กำลังของบารมี เช่นโซแพลนชะตากรรม บอกให้เล่นบทเรียนรู้ เป็นคนขี้เหล้าเป็นตับแข็ง จวนเจียนจะตาย เขาก็เล่นบทตายนี้ไปหลายภพชาติ ถ้าไม่คิดจะเปลี่ยน ก็วนตายเช่นนี้ไปเรื่อย จนกว่าเขาจะเปลี่ยนมุมมองชีวิต โอ้ เบื่อแล้ว ชาตินี้ฉันจะตั้งใจเลิกเหล้าให้ได้ เพื่อลูกเมีย นั่นคือความอดทน ขันติบารมี สัจจะบารมีจะก่อให้เกิดการตั้งใจ ลงแดงนอนดิ้นทรมานสุดๆ กำลังนี้จึงเปลี่ยนภพ แทนที่จะวนเล่นตับแข็งตายอีกสิบชาติ ก็ตัดจบภพไปเลย เมื่อทำได้แล้ว ดวงวิญญาณดวงใหม่จะเข้ามา เปลี่ยนจิตทั้งดวง ทำให้เปลี่ยนมุมมองชีวิตชะตาใหม่ ผู้คนชะตาเก่าที่เคยด่า โอ้ยขี้เหล้าอย่างเองตายข้างถนนนี่ล่ะ ก็จะเปลี่ยนมาชม โอ้โห มันเจ๋งเก่งจังว่ะ นับถือใจมันเลย ได้ใจ เฮ้ย ข้าช่วยสนับสนุนเงินทอง เป็นกำลังใจให้ลูกเมียเองด้วยนะ เปลี่ยนชะตาจากร้ายกลายเป็นดีก็การนี้ เมื่อเปลี่ยนดวงวิญญาณใหม่ทั้งดวง และจะหวนกลับไปตกต่ำ เล่นบทเดิมไม่ได้ มีแต่จะทะยานขึ้นเรื่อยๆ นั้นเรียกว่าโสดาบัน แห่งการเปลี่ยนจิตเลิกเหล้า หรือกำลังแห่งโสดาบันโพธิสัตว์ เลิกกินเนื้อสัตว์ ก็ทะยานขึ้นไม่อาจลดคลื่น ให้ต่ำหวนกลับไปกินเนื้อสัตว์อีกก็ไม่ได้ แล้วใจมันไม่เอา แม้จะยอมตายเพื่อจิตเมตตานี้ก็ยินดีเผชิญ ทำไมโพธิสัตว์จึงสามารถมีกำลังชี้นำหนุน ส่งให้ผู้คนได้ย่นย่อภพชาติ เปลี่ยนชะตาได้ ก็ใช้สติเข้มข้นของบารมีสามสิบทัศนี่ล่ะ สองสติกลาง ผู้นิ่งคืออรหันต์ห้าดี ผู้พ้นมายาทั้งสามโลก จะเป็นแบบนิ่งๆ ซื่อๆเอง เฉยเองไม่สุขไม่ทุกข์เอง สุขสงบเอง เป็นเองด้วยจิตที่เต็มสมบูรณ์ ไม่ใช่พยายามปรุงให้ว่าง ให้นิ่ง ให้ซื่อๆเฉยๆ เพราะกลัวขยับจิต อย่าสุขอย่าทุกข์นะ เพราะกลัวจิตขยับให้เกิดอารมณ์ ไปก่อภพชาติ เพราะลึกๆกลัวการเกิด ไอ้จิตตัวปลอมนี้ใช่ไหม สร้างภพเกิดชาติ สร้างเรื่องราว นั้นฉันหัวหมอ จึงพยายามตัดเหตุไม่ให้เกิดเลยละกัน จึงพยายามบังคับจิต ไม่ให้ปรุง พยายามดึงจิตกลับ เฮ้ย อย่าคิดถึงสาวสวยนะมันบาป อย่าฟุ้งซ่านนะ อย่า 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 และอย่า พาอึดอัดลึกๆ สุดท้ายฝึกตัดใจไม่ให้คิด ไม่ให้มีอารมณ์แบบยังไม่เข้าใจอารมณ์ ไม่แจ้งอริยสัจสี่ ก็เหมือนหนีปัญหา หนีข้อสอบ สุดท้ายก็วนลงมาสอบตกร่ำไป มันเป็นเส้นบางๆมากหากเข้าใจ พุทธองค์ทรงเอ่ย จิตดังโคนันทะ เขาดื้อชอบทำตรงกันข้าม อยากจำกลับลืม ไม่อยากคิดจะคิดฟุ้งซ่านมากขึ้น เกลียดสิ่งใดได้สิ่งนั้น เกลียดอ้วนดำตำรวจ ก็จะหลงรักอ้วนดำและตำรวจไปเลย ต้านผลักจะคงอยู่ ยอมรับเข้าใจเฝ้าดู เขาจะหายไป ดังนั้นลึกๆอยากหนีโลก ก็จะจมอยู่กับโลกนานขึ้น และนานขึ้น มันไม่ได้เป็นอิสระจริงๆ หนีโลกกับเข้าใจโลก ดังจิตอรหันต์มันต่างกันนะ การนิ่งสงบ แจ้งอริยสัจสี่ จะเข้าใจทุกข์แจ้งสุขนิรันดร์นั้น คือแจ้งความว่างแห่งนิพพาน ว่างแห่งสุญญตา แปลว่าว่างที่มีทั้งหมด เข้าใจทั้งหมด ไม่ยึดว่าว่างวางลงได้ ดังน้ำกลิ้งบนใบบัว ไม่ใช่วางแบบปุถุชน ว่างโหวงเหวง บังคับให้มันว่าง เพราะกลัวปรุงกลัวขยับจิต แล้วต้องทำยังไง ถึงจะเป็นจิตว่างๆ ซื่อๆเอง เฉยเอง มองโลกตามความเป็นจริงได้ มองโลกตามความเป็นจริงคือ เห็นดอกไม้มันสวย ก็คือสวยสุขและยิ้ม ไม่ใช่รีบดึงจิตปรุงว่าง ปรุงซื่อ ปรุงเฉย กลัวขยับจิต กลัวมีอารมณ์ กลัวก่อเกิดภพชาติ สุดท้ายกลัวเกิด เพราะดอกไม้ดอกเดียว ดอกไม้ในที่นี้ คืออารมณ์ทุกอารมณ์นั่นล่ะ มันรู้สึกต้านผลักปฏิเสธอารมณ์ ใช้ของปลอม เพื่อเข้าใจของจริงจิตวิญญาณ ใช่ครับ เมื่อเรารู้ทุกสิ่งเป็นของปลอม ที่จิตสร้างขึ้น เมทริกซ์โลกจำลองเสมือนจริง เราจะโอดครวญ หนีปัญหาหนีข้อสอบ หรือจะนิ่งๆ ซื่อๆ เฉยๆ กับข้อสอบ ก็ต้องวนมาสอบเหมือนเดิม หรือเราจะสอบให้ผ่าน เพื่อเข้าใจแจ้งโลกอริยสัจสี่ เล่นสนุกเหนือโลกไปเลย ก็ยอดเยี่ยมดีนะ วิธีการสอบผ่าน คือสติเบาๆ สติ สติ สติเบาๆ สติและสติ ที่มองโลกตามความเป็นจริง จริงๆ ไม่ต้องซิกแซก บังคับหรือปรุงให้มันว่างหรือไม่ว่าง ที่เราโกรธเพราะเราเคยโกรธหงุดหงิดมาก่อน พลังเก่านั้นเขาวิ่งไปต่อคิวกรรม และกระเถิบมาแสดงผล เพื่อต้องการคลายออก แค่อนุญาตให้จิตได้เรียนรู้ เทพเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน อารมณ์ให้ผ่าน คือสติเข้าไปดูความรู้สึกตัว แบบเบาๆ หงุดหงิดซึมเศร้าไปเลย โลภโกรธหลงกลัวไปเลย โลภที่ไม่เบียดเบียนใคร มันจะกลายเป็นบุญความขยัน สุขทุกประการไปเลย เพียงไม่เอาอารมณ์นั้นไปเบียดเบียนใครก็พอ แต่อย่าเผลอคิดปรุงฟุ้งซ่านเข้าไปด้วยนะ แค่ดูซิ ปวดใจเขาปวดอย่างไร หึงหวง แค้นใจ อารมณ์เสียดแทงมันเป็นยังไง รู้ไปเลย สติเจ็บใจไปเลย ก็จะเข้าถึงกฎไตรลักษณ์ธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สติเบาๆดูอารมณ์แค้นด้วยนะ หากสติเข้มจดจ่อ ดูความแค้นใจคงเตลิดเปิดเปิง อารมณ์อัตตาตัวปลอมจะแทรก พาฟุ้งซ่านได้ เพียงดูอารมณ์ไป ก็จะทำให้ทุกอารมณ์เป็นกลาง ไม่วิ่งไปต่อคิว สร้างภพชาติแบบจริงๆ จึงจบภพจบชาติ ณ จิตสุขสงบปัจจุบันไปเลย เมื่อรู้ตื่นสุขเบิกบาน เขาจะสมดุล บังเกิดจิตสงบแบบวางเฉยที่เต็ม และสมบูรณ์เอง ที่หลายๆคนเรียกว่า มองแบบซื่อๆเอง เฉยๆไปเอง สุขสงบภายในไปเอง เพราะเข้าใจทุกอารมณ์แล้วนั่นเอง จิตนิ่งสงบอรหันต์นี้ คือคลายตัวเอง เพื่อตัวเอง ตัวเองและตัวเอง สุขสงบเฉพาะตัวเอง เข้าใจโลกภายในตัวเอง จะไม่เกิดจากตัวเอง พ้นโลกก็ตัวเอง ตัวเองสุขสงบ ตัวเองไร้ตัวเอง คลายจากตัวเองซะเอง ไม่ก่อภพชาติไหนๆของตัวเอง ยุคนี้เข้าสู่โลกพระศรีอานสากลแล้ว จิตหนึ่งฉันคือเธอ เธอคือฉันอย่างแจ้งจิต ฉันจึงไม่อาจพ้นไปคนเดียวได้ ดังนั้นสายอรหันต์ จิตญาณชั้นสูง จากดวงดาวพุทธเกษตรเหมือนโลกธาตุ ทั่วจักรวาล จึงขอตั้งปณิธานใหม่ เพื่อมาช่วยเหล่าเวไนย เป็นอรหันต์โพธิสัตว์ จะช่วยเหล่าเวไนยแบบเกิด หรือไม่เกิดก็ได้ อย่าเอากรอบไปใส่อรหันต์ ว่าท่านไม่เกิดนะ ท่านอิสระ ดังหลวงปู่ทวด พุทธจารย์โต หลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นต้น ไฮไลท์ เต็มอย่างพ่อหลวง เพียงพอพอเพียง เต็มจึงเผื่อแผ่สู่ผู้อื่น จิตอาสาโพธิสัตว์ ดังนั้นจะใช้สติอรหันต์ที่เน้นสตินิ่งซื่อๆ นิ่งสงบเอาแต่กลับบ้านนิพพาน ที่ไม่ขยายจิต มาใช้ในแนวโพธิสัตว์ ก็จะไม่เป็นผลเท่าที่ควร เต๋าสุญญตา เลขศูนย์ ศูนย์ขยับมาเป็นจิตหนึ่งธาตุรู้ แห่งจิตพระเจ้า พระอนุตตรธรรมมารดาบิดา แห่งจิตแล้ว จึงขยายสู่สอง สาม สี่ ห้า สู่การแผ่และสร้างสรรค์อนันตการ ใคร่สายอรหันต์โพธิสัตว์ จึงใช้สติแบบแผ่ขยาย เพื่อช่วยโปรด สาม สติบวกแผ่ขยาย ผู้ให้คือโพธิสัตว์หกดี ผู้ช่วยทั้งสามโลก ข้อมูลมาแค่นี้ กายหิวข้าวละ จิ้มพิมพ์ในมือถือตาลาย แอดก็คงอยากให้พักละครับ เนื้อหาคงได้ปลดล็อกให้ใครหลายคนไปแล้วกระมัง รู้แบบเปิด จิตขยายใจเบิกบาน รู้แบบเปิดขยายห้องสมุดจักรวาล รู้แบบเปิดน้ำไหลเลื่อนสดใสอิสระเอ่ย ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตในคลื่นรักไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ในวันที่ใจเธออ่อนล้าไร้แม้ใครสักคนโลกเงียบงันจนน่ากลัว แต่เสียงหนึ่งในใจเธอยังแววมาเบาเบาปลุกให้เธอค่อยๆก้าวแม้เงามืดที่ยังคงอยู่เส้นทางแห่งแสงดูงดงามแต่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาเธอจะพบบาดแผลเก่าที่เคยฝังลึกในวิญญาณอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงแม้เธอมองเห็นเงาในใจทุกก้าวที่ยอมรับตนเองคือทางกลับคืนสู่บ้านภายในเธอคือผู้สร้างทางชีวิต เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยหนใหญ่หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทางที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใสเธอจะได้เปล่งประกายฉันเคยเป็น หากวันไหนเธอล้มลงจงหลับตาแล้วให้ใจผ่อนคลาย ในนั้นมีแสงเล็กๆที่ไม่เคยดับหายมันอาจถูกคลุมด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจแต่หากเธอให้อภัยตัวเองแสงนั้นจะกลับมางดงาม เธอคือผู้สร้างทางชีวิต เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยหนใหญ่ หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทางที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใสเธอจะได้เป็นประกายฉันเคยเป็น เธอคือผู้สร้างทางชีวิต เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยหุ่นใหญ่ หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทางที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใส เธอจะได้เปล่งประกายฉันเคยเป็น จงลุกขึ้นแม้ในวันที่เหนื่อยล้า จงเติมกำลังใจแม้ในวันที่อ่อนแอ และเตือนหัวใจของเธอเสมอว่าเธอคือผู้สร้างเธอคือแสงสว่างและเธอคือความรักอันเป็น นิรันดร์